ไปได้ผ้านี่มาใส่คือ
อัน
ได้
ผ้าเศษที่เพิ่น
อ๋อ
อันที่เฮ็ดผ้าขายออนไลน์นั่นนะ
อ๋อ
อยู่ว่างั้น
แสดงว่าเขาเรียกว่าอันนี้ก็ถ้าภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าหยัง นำสิ่งที่เหลือใช้กลับมาเป็นประโยชน์ใหม่
จ้ะ
ก็ดีกัน
ขอหลานมาถัก
ครับ
มาเฮ็ด
ดีตอนมีไอ้เขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮ็ดได้เนาะ
<laughs>
ได้ขายมื้อ ได้มื้อละจักชิ้น จักอัน
โอ้ย มันบอกมื้อบ่ได้ดอก บ่มีค่อยคนมาซื้อ
อันนี้ถักเองกับมือ
ไปเอาไอ้วัสดุมาจากไสครับ
เออ เอาไอ้หลานสาวมันเอามาให้ เขาเป็นโรงงาน
ครับ ไปเอาผ้าเศษเขาเนาะ
ผ้าเศษ
เขามา
เขามาให้
มาใช้ฝีมือแรงงานตัวเอง
มาใช้ฝีมือแรงงานตัวเอง ถักมื้อหนึ่งได้มื้อละอัน
ได้มื้อละอันบ่
ครับ
เรามีคน
มันถักง่ายนะ
เราก็ขายภายในหมู่บ้านเฮานี่บ่
เออ ก็เจ้าหน้าที่มาหา มื้อนั้นก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาซื้อไป อันสองอัน มื้อเพิ่นมาอบรมอะนะ
เอาซาดาบัดนี้ถ้ามีผู้อยากซื้อสิให้เพิ่นติดต่อจั่งใด มีเบอร์โทรบ่
มีครับ
เบอร์หยัง
082 660 6973 อดีตผู้ใหญ่บุญรัน มะหงครับ
บุญรัน มะหง
ครับ เป็นผู้ใหญ่เก่า
อ๋อ รู้พื้นที่ตรงนี้ดี
โอ้ย ผมเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านตั้ง 34 ปี
โอ้
มาอยู่โดนรับ
เป็นผู้ช่วยแล้วก็มา
เป็นผู้ช่วยแล้วก็ขึ้นผู้ใหญ่ นี่ถ้าผูกนอนนำฮ่มนำหยัง บ่ถืกฝนถืกหยังนี่
ได้โดน
เป็น 4-5 ปีก็บ่ขาด บ่ขาด เอาอีหลี เนี่ย คือผมเฮ็ดนี่ ผมผูกนอน
อันนั้นเพิ่น
อันนี้บ่
เอาไม้
เอาไม้ขัด เอา อ๋อ เฮ็ดตีไม้ขัด มันจะได้กว้างขึ้น
มันสินอนดีกว่า
อันเพิ่นนั่น ตาเป็นคนถัก แต่ยายนี่เป็นคนฉีกผ้าให้
กางเบิ่ง ยาว ยาวดี
เออ
บ่แม่นสั้นเด้ครับ เออ ยาวดี ยาวดี
พุ่น สามารถมัดใส่นี่แล้วก็พุ่นได้เลยต้นนี้
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
กางดู โอ้ มันใหญ่ตัวนี้
ใหญ่ยาวแล้วยังว่า
ได้สี่คน
นั่นน่ะ มาตรฐาน
มื้อนี้ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ของคลองลึกมาซอยเนี่ยดีใจบ่
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลาย
เออ